กรรมฐานหัวเย็น พาให้รอดความกลัว รอดความตาย โดยหลวงปู่หลุย จันทสาโร คำว่าหัวเย็น ในภาษาพระสายป่า หมายถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ใจหายวาบ เหมือนจะตายแล้วจริงๆ ความกลัวมันขึ้นมาจนหัวเย็นเฉียบ สติจะหลุดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ช่วยคนในช่วงหัวเย็นได้ดีที่สุด คือกรรมฐาน เหมือนตอนท่านพระกรรมฐานองค์หนึ่ง เดินธุดงค์ แล้วได้ยินเสียงเสือใกล้มาก จนคิดว่า ครั้งนี้ไม่รอดแน่แล้ว หัวเย็นวาบทั้งตัว แต่พอท่านตั้งสติภาวนาพุทโธ ใจก็ค่อยๆเย็นลงสงบลง แล้วรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ นี่แหละครับ ที่มาของชื่อกรรมฐานหัวเย็น พาให้รอดความกลัว รอดความตาย เป็นธรรมะที่ช่วยได้จริง ในเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวแบบสุดขีด เรามารับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่หลุย จันทสาโร ในเรื่องกรรมฐานหัวเย็นกันครับ ซึ่งพระธรรมเทศนาเรื่องนี้ หลวงปู่ได้เทศอบรมฆราวาส เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2520 คัดมาจากหนังสือ จันทสาโรนุสรณ์ เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย การนับถือพระพุทธศาสนา ต้องเกิดอัศจรรย์ในดวงจิตอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงจะเลื่อมใสในศาสนาได้ทีเดียว เกิดอัศจรรย์ในพุทโธ ในศีลอย่างใดอย่างหนึ่ง ถึงจะเดินหน้าก้าวหน้า นับถือคุณพระรัตนตรัย ยกตัวอย่างอาตมานะ ไม่เคยได้ยินเสียงเสือร้อง ไปอยู่ที่แห่งหนึ่ง เสือมันร้อง ไอ้ตัวเล็กก็ร้องไอ้ตัวใหญ่ก็ร้อง แล้วทีนี้ความกลัวของอาตมาขนาดไหน เมื่อมันร้องมาทีแรก ขวัญมันก็เสีย กลัวตาย กลัวเสือจะมาคาบเอาไปกิน แล้วทีนี้อาตมาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เหมือนกัน นึกถึงองค์พระพุทธเจ้าอยู่เหมือนกัน หนักๆเข้าเหงื่อออก หนักไปหนักไป ไข้ขาวออกนะอย่างตาย ไข้ขาวในที่นี้หลวงปู่หมายถึงเหงื่อการนะครับ คือเหงื่อที่แตกด้วยความตกใจกลัว เป็นเหงื่อเม็ดโตๆแล้วทีนี้จึงตัดสินใจว่า พระพุทธเจ้าท่านสั่งแล้ว ความกลัวมาถึงแล้ว ขนพองสยองเกล้ามาถึงแล้ว พึงระลึกถึงตถาคตความกลัวหายไป ความกลัวหายไปในตอนนี้ อาตมาไหนๆก็จะต้องตายในคราวนี้แล้ว เสือมันตรงมาแล้วนี่เลี่ยงไม่ได้ ใครไปบอกมันให้มากินเรา นั่นมันตรงมาซะแล้ว อาตมาภาวนาในตอนนี้ ภาวนาเข้าไปภาวนาเข้าไป จิตลงสู่ภวังค์ ทีนี้ทหารรักษาตัวอาตมา ทหารองครักษ์เสียด้วยนะ เป็นชั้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 นทีเดียว อาตมาเห็นปาฏิหาริย์ในตอนนี้ เกิดความมั่นคงทางศาสนาตลอดมา ในระหว่างนั้น16พรรษาที่เกิดเหตุอัศจรรย์นะ นี่แหละฉันใดก็ดี ขอให้ภาวนาพุทโธพุทโธ ให้เกิดอัศจรรย์อย่างใดอย่างหนึ่ง บอกเหตุบอกผลเฉพาะตัวเรา เห็นอัศจรรย์แล้ว ความรู้ความฉลาดก้าวหน้าไปเรื่อยๆไม่ถอยทีเดียว หากคนไหน ไม่เห็นอัศจรรย์ของศาสนาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ถอยทีเดียว ถอยหน้าถอยหลัง เพราะไม่มีพยานในดวงจิต วางรากฐานในดวงจิตไม่ได้นะ นี่ขอให้สนใจภาวนาให้มากทีเดียว อย่างที่ว่า พุทโธพุทโธพุทโธ เรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไป จะรู้จักในดวงจิตทีเดียว มโนภาพที่เกิดขึ้น ความสงบจะเกิดขึ้น รัศมีของจิตหนึ่ง อำนาจจิตหนึ่ง สำคัญทีเดียว มโนภาพสมกับท่านเจ้าคุณลีท่านว่ามโนภาพสำหรับพุทโธ มันมีปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าปรมาณู100 ลูก ที่เขาทิ้งกัน ที่เขาแข่งขันประหารชีวิตกันทุกวันนี้นะ สำคัญเชียว ให้พึ่งพุทโธให้มาก ให้เห็นอานิสงส์ อาตมาไม่เห็นอานิสงส์ในคราวนั้น จะบวชตลอดชีวิต อยู่ตลอดมาถึงขนาดนี้ได้อย่างไร ต้องเห็นเสียก่อน เห็นปาฏิหาริย์เสียก่อน ทุกองค์ไปพระกรรมฐานต้องเห็นปาฏิหาริย์ แต่ว่าลูกศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่น ครั้งก่อน รุ่นรุ่นท่านอาจารย์เทศรุ่นท่านอาจารย์ฟั่น ใจเด็ดเหลือเกิน ท่านมีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ นับว่าหัวเย็นรอดตายมานะเนี่ย พวกนี้ใจปั้มปั้มเหลือเกิน ไม่เหมือนกับกรรมฐานทุกวันนี้ ทุกวันนี้กรรมฐานขุนนาง เป็นอย่างไรขุนนาง หรูหรามากเกิน ขุนนางหมายความว่าอย่างไร เดินธุดงค์ขึ้นรถแล้ว เดินธุดงค์ขึ้นเรือบินแล้ว แต่ก่อนนั้นไม่ได้ทีเดียว แบกกรดขึ้นภูเขาลงภูเขา เหนื่อยมากเหลือเกิน แต่ก่อนอาหารการกินก็ไม่บริบูรณ์เหมือนทุกวันนี้ กินพริกกินเกลือไป มื้อแล้วมื้อเล่า หิวมาก หิวมากเลยเวลาเย็น เดี๋ยวนี้อะไรป้อนอาหารใหญ่โตหรูหรามาก เลี้ยงกิเลสนะ มันจะมีความรู้ความฉลาดอะไรได้ แล้วขึ้นเรือบินด้วย แล้วขึ้นรถขึ้นราด้วย กรรมฐานขุนนางทุกวันนี้ ลาภเกิดก่อนธรรม ลาภมันเกิดก่อน เมื่อเกิดก่อนซะแล้ว มันยกจิตไม่ขึ้นทีเดียว มันหันไปทุกอย่างเชียว นานาจิตตังของจิต ของโยคาวจรเจ้า ผู้ที่ยังไม่ถึงมรรคถึงผล นั่นแต่ก่อนนั้น ธรรมเกิดก่อน ใครๆก็รู้แล้ว หนังสือมุตโตไทยท่านอาจารย์มั่นท่านแต่ง ระหว่างที่เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร ทรมานพระองค์อยู่ในแคว้นมคธ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ในครั้งนั้น ไม่เห็นลาภเกิดขึ้นต่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ก็เกิดธรรมขึ้นในดวงใจแล้ว ลาภจึงเกิดขึ้นทีหลัง อันนี้ลาภมันเกิดขึ้นก่อน มันถ่วงหัวทุบหาง มันยกจิตไม่ขึ้น มันติดลาภติดยศอยู่ เหตุนั้นให้พากันภาวนาให้ยิ่ง เทวทูตสองชนิด เทวทูตสองชนิดหมายความว่าอย่างไร หนังสือพิมพ์ก็ว่า พรมแดนพวกตำรวจตายมากเข้มแข็งมากทีเดียว ในเขมรก็เอื้อมมือมา ในพม่าก็เอื้อมมือมา ในคอมมิวนิสต์เกิดในเมืองไทยอีกซะด้วย อีกชนิดหนึ่ง ทั่วไปทุกจังหวัดนะโจรผู้ร้ายก็ชุกชุม ไม่มีหิริโอตตัปปะทุกวันนี้ ก็ปล้นกัน จี้กัน ในที่เปิดเผยซะด้วยไม่อาย ไม่มีหิริโอตตัปปะ แล้วอีกประการหนึ่ง ธรรมเป็นธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าสอนมา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง เหตุนั้น อันตรายชีวิตของเรามีมากมายถึงขนาดนั้น เราควรนักควรหนาอย่าประมาท รีบเร่งทำความเพียรหาที่พึ่ง เป็นวิหารธรรมในดวงจิต บอกแล้วนะเทวทูตบอก บอกคอมมิวนิสต์แล้ว บอกโจรผู้ร้ายแล้ว แล้วก็บอกชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขังแล้ว บอกเราแล้ว ฉันใดก็ดี เรารู้จักว่าเกิดวันนั้น เดือนนั้น ปีนั้น เดือนนั้นอายุเท่านั้น แต่การตายของเรารู้ได้หรือเปล่าว่า วันไหน เดือนไหน ปีไหน จะตายด้วยโรคอันใด และป่าช้าของเราอยู่ที่ไหน ทราบหรือเปล่าล่ะ นี่แหละ ขอให้เร่ง เร่งทำความเพียรนะ และอีกประการหนึ่ง ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นของที่ไม่เนิ่นช้า เร็วที่สุดทีเดียว เป็นของที่ไม่เนิ่นช้าทีเดียว อย่าให้จิตเป็นอนาถา มีที่พึ่ง พุทโธ พุทโธเป็นของใหญ่ พระองค์ก็พูดแล้วว่า หากความกลัวมาถึงแล้ว ขนพองสยองเกล้ามาถึงแล้ว พึงระลึกถึงตถาคต ความกลัวหายไป ในตอนนี้หมายความว่าอย่างไร แม้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค จิตถึงอมตะธรรมแล้ว พระองค์ไม่กลัวตาย นั่นหากว่าคนไหนถึงพระองค์ คนนั้นจิตมั่นคง จิตมีวิหารธรรม จิตปลื้มอกปลื้มใจ ว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลก หากว่าเราตายไป อนิจจังไม่เที่ยงของชีวิต เราก็จะไปสู่สุคติสวรรค์สิ มันเป็นอย่างนั้น ทั้งงูทั้งเงี้ยว อย่าไปกล่าวเชียว ทั้งที่เป็นจริงบ้าง ไม่ใช่บ้าง ตัวอย่างนางมัตสีไปหาผลไม้กลางป่าหิมพานต์ ในดงในดอนใหญ่โต ในวันนั้น พระเวสสันดรจะบริจาคโอรสธิดา แล้วพระอินทร์ก็มา ใครก็มา ทำเป็นราชสีห์บ้าง เป็นเสือบ้าง กั้นทางนางมัตสี เช่นนี้สมัยเราจะมีไหม มีบ้างเป็นบางครั้งบางคราว และอย่างหนึ่ง ท่านอาจารย์มั่นท่านพูดให้ฟัง โยคาวจรเจ้าทั้งหลาย บางองค์เคยถูกเหมือนกัน เดินจงกรมอยู่นั้น เดินไปเดินมาอยู่นั้น อ้าวเสือตัวหนึ่งมา มาอยู่ต่อหน้าทางเดินจงกรม แสดงกิริยาอย่างนั้นอย่างนี้ ยืดไปยืดมา คล้ายๆจะขบพระองค์นั้นนะ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าให้ฟังว่า พระกลัวมาก จนกู้จิตได้ เดินไปเดินมา ไอ้เสือตัวนั้นก็นิ่งอยู่ พระองค์นั้นเดินจงกรมไป ก็ส่งจิตไปเยี่ยมผู้หญิงแป๊บเดียว เสือครางฮือฮือเชียวนะ หากว่าจิตของเธอเข้ามาภายในจิตเงียบเชียว เสือนะ นี่แหละท่านพระอาจารย์มั่นเล่าให้อาตมาฟัง อันนี้แหละเป็นเทพแน่เชียว หากว่าเป็นเสือจริงคงเอาพวกพระไปกินแล้ว ก็เพราะยังไง เพราะเทพจะทดลองนั่นเอง เพราะเสือกับพระท่านอาจารย์มั่นท่านว่า กินบ่อยๆ ครั้งพุทธกาลคาบพระไปกิน พระทั้งหลายองค์นะ คาบเอาพระไป พระก็ร้องอยู่ในปากเสือ จะช่วยก็ช่วยไม่ได้ เพราะเสือมันเป็นสัตว์ที่ดุร้าย แล้วให้โอวาทว่า ท่านพิจารณานะ เข้าปากเสือไปแล้วก็ให้พิจารณา และพระพิจารณาแล้วก็สำเร็จอรหันต์ เมื่อสำเร็จอรหันต์แล้ว ไอ้เสือมันจะวางหรือเปล่า ท่านอาจารย์มั่นก็ตอบว่าก็กิน เสือกับพระในถิ่นนั้น เสือกินพระหลายองค์ ในครั้งสุดท้ายรู้สึกว่า ให้โอวาทกันได้ให้สำเร็จอรหันต์ในปากเสือ ข้อสำคัญ ให้ภาวนา ภาวนานี้จะกั้นเสือไม่ได้ พระก็เป็นมนุษย์ มนุษย์นั้นเป็นอาหารของเสือ ยกตัวอย่างประเทศลาว อาตมาไประวังเต็มที่เชียว ไปกับท่านอาจารย์ชอบ ก็เพราะอย่างไร เสือมันดุร้าย เมืองลาวนะ เสือมันเคยกินคนบ่อยๆ มันเคยได้กินคนมาแล้ว เหตุนั้นเสือฝั่งลาวกั้นไม่ได้ ส่วนเสือฝั่งไทยนั้น เขาบอกว่ามันไม่กินคน ถ้าไม่หิวจริงๆไม่กิน เขาพูดกันอย่างนั้นนายพรานป่า อาตมาได้รับความกล้าหาญจากพวกพรานป่า เขาเตือน ในประเทศลาวไม่ได้ น่ากลัวเชียว มันเคยกินเนื้อหนังของมนุษย์ มันอร่อยอร่อย มันเคยได้กินแล้ว เมื่อมันเห็นคน ไม่ว่าพระ ไม่ว่าคฤหัสถ์ เอาเหมือนกัน เป็นอาหารของมันทุกชนิด กินได้ทั้งนั้น ไอ้งูนี่นะ ท่านอาจารย์ชอบพบเหมือนกัน เวลาท่านไปบิณฑบาต กลับมาเห็นงูขวางทาง ท่านก็หยุดพิจารณา เอ๊ะ นั่นเจ้าสถานที่ทีเดียว หากเป็นเช่นนั้น ขอให้เธอไป งูก็เลื้อยไป แล้วท่านก็ขึ้นไปบนภูเขา เมื่อพระพุทธเจ้านิพพาน ฝากสนามไว้กับพระอินทร์ ไว้กับพญานาค พญายักษ์ไม่เห็นกล่าว พญาครุฑไม่เห็นกล่าว ไอ้พวกนี้ดุร้าย เห็นจะไม่ฝาก ฝากไว้กับสองชนิดนี้ทีเดียว ปรากฏอยู่หมู่เพื่อนนะ หัวเย็นมาหลายครั้งเทียว พวกเทพพวกอะไรช่วยเหลือ อย่างท่านอาจารย์ขาว รอตายแล้ว อาพาธอยู่เต็มที่ที่จังหวัดหนองคาย ท่านอาจารย์จวนเอาไปคราวนั้น เอาไปภูทอก ท่านบอกว่าเกือบตายเชียว พวกเทพมาพัดเข้าโบกเข้า มันถึงจิตทีเดียว ปาฏิหาริย์ของเทพมันเข้าถึงจิต มันเย็นเข้าไปถึงจิตได้รับความสบาย ท่านอาจารย์ขาวเล่าให้ฟังอย่างนั้น เหตุนั้นอย่าประมาทเชียว ให้นึกถึงพุทโธธัมโม สังโฆ ให้ทำอัตถปรมัตถประโยชน์ในดวงใจ ในชีวิตของเรา และธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นนิยานิกธรรม ไม่เฉพาะแต่บรรพชิตนะ คฤหัสถ์ก็สำเร็จได้ ให้ตั้งอกตั้งใจ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เรื่องกรรมฐานหัวเย็นนี่นะครับ มันสอนเราอยู่อย่างหนึ่งว่า เวลาที่ความกลัวมันพุ่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่มีอะไรช่วยเราได้ทัน เท่าสติที่เราฝึกไว้ล่วงหน้า เพราะตอนหัวเย็น ถ้าใจไม่มั่น สติไม่อยู่ เราก็คิดอะไรไม่ออก และอาจจะพลาดได้ง่ายมาก แต่ถ้าเราฝึกไว้ ตั้งแต่ตอนที่ชีวิตยังปกติดี พอถึงเวลาที่ต้องเจอของจริง ใจก็จะกลับมานิ่งได้ไว เหมือนตอนท่านพระกรรมฐานเจอเสือ แค่กลับมาภาวนาพุทโธ ใจก็สงบลง จนผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ ธรรมะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือเครื่องช่วยชีวิต ตอนที่เรากำลังจะพลาด หรือกำลังจะถูกความกลัวลากไป บางทีไม่ต้องรู้อะไรมาก แค่หายใจเข้าออก แล้วบริกรรมคำสั้นๆ ให้ใจอยู่กับตัว ก็พอจะรั้งสติกลับมาได้ทันเวลา เพราะฉะนั้นการฝึกกรรมฐาน ไม่ใช่แค่เอาไว้ให้ใจสงบสบาย แต่มันคือการเตรียมใจไว้สำหรับเวลาคับขัน เวลาที่ชีวิตต้องเผชิญเรื่องหนักจริงๆ บางครั้งมันอาจช่วยให้รอดความกลัวและรอดพ้นจากความตาย ได้แบบที่เราไม่คาดคิดเลยก็ได้ครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ